สวัสดีครับมาพ้อกันกับช่องเขยบ้านเชียง Official มื้อนี้ก็ขายแบ้ไปอีกหกสิบตัวครับผม ขายแกะตัวผู้หกสิบตัวพี่น้อง ขายซุ้มขี้ดื้อหลวง กิโลก็ถึกๆดอก นี่ครับ สิบตัว พอได้เงินซื้อข้าวโพดให้ซุมหันกิน คันเราบ่ขายออกมันก็ ไงครับ มันเฒ่าโพดมันแก่โพดมันเนื้อมันบ่แซ่บ คือซุมหนุ่มๆจั่งซี้ จับแกะแต่ตีสี่ครับผม เฮ็ดงานแต่ตีสี่ จับแล้วก็ ไล่เข้าคอกขึ้นตาชั่ง ท่ารถเขามาเอา ต่อไปเราก็สิไปขาย ตัวเมียครับ ตัวที่ออกลูก แล้วมัน นมบ่ดีแหน่ เจ็บขาแหน่ครับ เราก็สิขายตัวเมีย ขายแกะฮ้างออกครับผม แกะซุมมันมันมดลูกบ่ดีพร้อม อันนี้ตัวผู้นี่กิโลละแพงนะครับนะ กับแม่สาว คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เขยบ้านเชียง Official หน่อยเด้อครับเด้อ พอมีกำลังใจในการถ่ายคลิปหลายๆ ให้พี่น้องได้เบิ่ง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ